หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมคิดถึงคุณเผิงเสี่ยวหรันกลับมาคราวนี้นะคะได้เห็นเธอเป๊ะไปทุกมุมเลยค่ะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนแอดหวานไหมเอ่ยว่าคุณเผิงเสี่ยวหรันเธอสวยขึ้นเหมือนแบบเหมือนแบบไม่ใช่มีอยู่จริงอะเหมือนลอยๆมาเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะก็สำหรับในตอนนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอนั้น on air อยู่นะคะก็จะไม่ขอพูดถึงชื่อเนาะ <laughs> พูดไม่ได้ไม่ได้ค่ายดุนะเพื่อนๆเอาละค่ะนี่ค่ะวันที่นะคะยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะก็มีละครศิลปะการต่อสู้ย้อนยุคนะคะเรื่องหนึ่งก็ on air ออกมาก็แน่นอนว่าแหมสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมในทันทีเลยนะคะซึ่งละครเรื่องนี้ก็ร่วมกันสร้างโดยหลายๆบริษัทเลยค่ะโดยมีนะคะผู้เขียนนวนิยายต้นฉบับมามีส่วนร่วมในการเป็นผู้เขียนบทละครด้วยนะคะนั่นก็คือคุณโจมู่หนานนั่นเองแล้วก็คุณอินเทาเป็นผู้กำกับนะหัวหน้าทีมเลยค่ะก็เรื่องนี้นะคะกะว่าจะสร้างมาเป็นผลงานชิ้นเอกนะคะด้านศิลปะการต่อสู้แห่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะคะด้วยความที่นักแสดงเองก็เป๊ะทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ความนิยมบอกเลยนะคะมาอย่างรวดเร็วก็วันที่ on air แรกๆเลยนะคะก็เรตติ้ง International ก็พุ่งกระฉูดตาม ซี จี แน่นๆนะคะก็คือ แปดจุดสาม นั่นเองค่ะก็ด้วยทั้งนักแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ทีมงานที่ยอดเยี่ยมนะคะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นมาก็น่าดูมากๆเลยนะคะก็การเปิดตัวอันน่าประทับใจนะคะด้วยเสียงร้องที่แปลกใหม่มากๆแล้วก็การแสดงที่มีฉากแอคชั่น ซี จี สวยเนาะอืมดีนะคะสำหรับเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นผลงานเรื่องแรกนะคะของคุณเผิงเซียวหลันที่ใช้เสียงอของตัวเองเนาะเป็นเสียงแบบมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยตามเนื้อข่าวที่จีนก็บอกมาด้วยว่าจริงๆคุณเผิงเซียวหลันเนี่ยเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยเรื่องแรกค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญในอาชีพการแสดงของคุณเผิงเสี่ยวหลันโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะเธอก็ได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมืออันน่าประทับใจจนผู้ชมต้องทึ่งเลยล่ะค่ะแน่นอนว่ามาคู่กับนะคะคู่กับพระเอกในเรื่องนี้ก็ต้องใส่สีม่วงๆเข้มๆนะคะก็ไม่ได้ดูว่าจะเป็นเซียนแต่ดูว่าเอียงๆไปทางมารค่ะเพื่อนๆเสียงของคุณเผิงเซียวหลันนั้นนะคะได้รับคำชมว่ามีความใสชัดเจนไพเราะแล้วก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนน่าฟังมากเลยค่ะบทพูดของเธอนะคะก็ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างแม่นยำเลยแล้วก็ถ่ายทอดผ่านน้ำหนักแล้วก็ความเร่งรีบของน้ำเสียงนะคะปลุกชีวิตชีวาให้กับโลกภายนอกนะคะแล้วก็โลกภายในของตัวละครด้วยทักษะการใช้เสียงแล้วก็การพูดอันเฉียบคมของคุณเผิงเซียวหลันนะคะสร้างความรู้สึกดื่มด่ำอย่างทรงพลังเลยค่ะแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามนะคะจากผู้ชมเมื่อได้เห็นนะคะฉากที่เธอนั้นออกมาค่ะการรับบทนะคะเป็น มู่อีโม่นั้นก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะสำหรับคุณเผิงเสี่ยวหลันเลย บทบาทที่ผ่านมาของเธอนะคะในฐานะตัวละคร ส่วนใหญ่จะมีความสวยความอ่อนหวานแล้วก็มีเสน่ห์มีความแบบประทับใจไม่รู้ลืม แต่ในรูปแบบของนางเอกที่มีความใสๆแล้วก็ฉลาดนะคะ แต่ว่าสำหรับในบทนี้แล้วเนี่ยท้าทายกรอบเดิมๆนะคะของเธอไปหมดเลยทำให้เธอกลายมาเป็นนักฆ่าที่เปลี่ยนไปด้วยความสวยงาม ความเฉลียวฉลาด แล้วก็มีความฉลาดด้วยนะคะ นางนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้ที่เผิงเสี่ยวหรันแสดงเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดนะคะในจักรวาลของซีรีส์เรื่องนี้แล้วค่ะความงามของเธอนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่แจกันประดับดอกไม้ระยิบระยับนะคะ แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความเรียกว่าความมีสติปัญญาของหญิงสาวจากแดนใต้ค่ะ ดวงตาของคุณเผิงเสี่ยวหลันนั้นมีเสน่ห์น่าหลงไหลมากเลย เข้ากับตัวละครสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เผยให้เห็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างแนบเนียนด้วยค่ะ ฉากแอคชั่นของคุณเผิงเสี่ยวหลันเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยผ่านไหมคะสำหรับแอดวานแล้วโดดเด่นมากๆสวยเนาะทุกการเคลื่อนไหวบวกกับ ซี จี เรียกได้ว่าออกมาเฉียบคมมากค่ะ ก็ดูแล้วคือมันก็มีความเป็นไอดอลเนาะบรรยากาศอะไรต่างๆ แต่ว่ามันสะท้อนการเป็นตัวละครออกมาได้เยี่ยมเลย คือดูแล้วมีอะไรๆนะคะ เป็นตัวละครซูอีโมได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆค่ะ แล้วก็ดวงตาของเธอนะคะ การสบตาแต่ละครั้งกับกับกล้องก็เหมือนกับสบตากับเรานะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงอันล้ำลึกค่ะ ถ่ายทอดอารมณ์แปรปรวนของตัวละครผ่านทางแววตาได้ด้วย บางครั้งก็มีความคมกริบนะคะ ดุจมีด บางครั้งก็อ่อนโยนดุจสายน้ำเลยนะคะ ด้วยสัมผัสอันลึกซึ้งค่ะ การควบคุมจังหวะของตัวละครของเธอ มีความแม่นยำมากเลยนะคะ ก็ทำให้ตัวละครตัวนี้มีมิติมากๆ ก็เปลี่ยนไปด้วยพลังค่ะ แล้วก็ความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงขอบเขตอันกว้างไกลแล้วก็ฝีมือการแสดงที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องของคุณเผิงเสี่ยวหลันนะคะ จากบทของมู่อีโมนี่แหละค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ อันน่าทึ่งก็ช่วยเสริมสร้างการแสดงให้พวกเรารู้สึกอินมากขึ้นไปอีก มันปลุกจิตวิญญาณแห่งการเติบโตอย่างอิสระให้มีชีวิตชีวาเลยเนาะ พวกเรารู้สึกกระปี้กระเป๋านะ เห็นเธอ เห็นเธอแล้วมีพลังงานค่ะ นอกเหนือจากการแสดงแล้วก็บทพูดที่เฉียบแล้วนะคะ เครื่องแต่งกายทุกชิ้นที่บรรจงอยู่ตั้งแต่หัวจรดเท้าของคุณเผิงเสี่ยวหลันในละครนะคะ ยังถ่ายทอดความงามของผู้ชมได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะหน้ากากกระต่ายเพื่อนๆน่าจดจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็การดีไซน์หน้ากากเนาะไอ้ตรงหูอะเพื่อนๆหูกระต่ายมีความกลวงๆนะคะ การแสดงออกแบบนี้ก็แหมมันก็น่ารักกระมุกกระมิโน่นนี่ค่ะ แล้วก็แฝงไปด้วยความเสน่ห์ แล้วก็ความลึกลับด้วยนะคะ ผสมผสานกับทีมสีของเรื่องเนาะแสงกับเงาก็มีความทุมๆ มีสะท้อนบรรยากาศเย็นชาเย็นชาของเหล่าบรรดานักฆ่า เข้ากับเสน่ห์ของหญิงสาวผู้งดงามได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ผ้าคลุมสีม่วงเนาะชุดอะชุดสีม่วงก็เสริมความลึกลับแล้วก็ความชาญฉลาด นอกจากนี้ยังมีพ็อปเป็นพวกผ้า พันคอสีม่วงอ่อนเนาะเอามาเหมือนเหมือนเป็นผ้าที่เอามาคลุมใบหน้าด้วยในบางฉากก็มีความอ่อนโยนด้วยทำให้มองแค่ดวงตาก็สวยมากนะคะเน้นย้ำถึงลักษณะอันเหนือชั้นของคุณเผิงเสี่ยวหรันกันเลยทีเดียวค่ะพร้อมกับเพิ่มความงามนะคะอันพร่ามัวให้กับพวกเราได้มองตัวละครอย่างคลุมเครือคลุมเครือนะคะเธอนั้นมีเสน่ห์มากเลยในเรื่องนี้เพื่อนๆแล้วก็รูปลักษณ์เหล่านี้ก็ไม่เพียงแต่เข้ากับบริบทของตัวละครในเรื่องเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเข้ากับอุปนิสัยของคุณเผิงเสี่ยวหรันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะก็เพิ่มมิตินะคะให้กับการแสดงของตัวละครแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมนะคะอย่างล้นหลามจากผู้ชมกันเลยทีเดียวนะคะอย่าพลาดติดตามชมกันตอนนี้เรตติ้ง International นะคะเริ่มต้นด้วย แปดจุดสาม ถือว่าสูงมากเลยนะคะก็มีการสังเกตกันว่าด้วยความที่ไม่ได้เห็นคุณเผิงเสี่ยวหรันมานานแล้วนะคะระยะใหญ่ๆเลยที่จะมาเล่นเป็นนางเอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเธอมาปรากฏตัวเรียบร้อยแล้วก็ยิ่งสร้างความฮือฮาแล้วเธอมาแบบรูปร่างอ่ะเป๊ะมากเพื่อนๆสวยเนาะแล้วหน้าเนี่ยก็อย่างที่แอดหวานเน้นอีกทีว่าเหมือนไม่มีอยู่จริงเหมือนเป็นนางฟ้าเหมือนเป็นแบบนางสวรรค์อะลอยๆบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะคือแบบสวยเหมือนไม่ใช่คนอ่ะเพื่อนๆสวยแบบสวยแบบเออหน้าตาเป็น เอ ไอ เป็นแบบเออมีเทพปั้นเอางี้ดีกว่านะคะเธอสวยมากๆเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามชมผลงานของคุณเผิงเซียวหลานนะคะอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนเธอด้วยรวมทั้งคุณกงจินของแอดหวานด้วยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันค่ะก็อย่าลืมมีเวลาก็เข้าไปนะคะที่แฟนเพจ วี สอง นะคะต้องมี วี สอง ด้วยนะเพื่อนๆ วี สอง นะคะหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ในนั้นยังมีการพูดคุยกันแล้วก็มีรายละเอียดของของเรื่องนี้อยู่ด้วยนะเพื่อนๆก็บางอย่างก็มันก็มาเอาพูดที่ช่อง YouTube ไม่ได้ไงเออเพราะฉะนั้นเราก็ไปพิมพ์เอาไว้ที่แฟนเพจนะคะก็เข้าไปในนั้นแล้วก็ไปสนุกสนานด้วยกันในนั้นละกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ